นะครับ มาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามารับสายนี้กันเลยดีกว่านะครับนะที่โทรเข้ามาตอนนี้นะครับ <laughs> มาอีกแล้วขาประจำกูครับสายนี้ นะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่
ใครวะพี่เหรอ
เออพี่นั่นแหละ
อ้าว นึกว่าปอนจะไม่รับสายพี่ซะแล้ว สัตว์ดาน
พี่โบ๊ทนี่วะ <laughs> กูว่าใคร ก็พี่โบ๊ทนี่เอง โอเคนะครับวันนี้พี่โบ๊ทเล็งสาวคนไหนอยู่ครับ
ไอ้ ส่องไปที่แอมมี่แอมมี่
แอมมี่เดี๋ยว
อ่า
แอมมี่แอมมี่แอมมี่
โอ้พวกมึง น้องเขานั่งน้องเขานั่งสวยอยู่ต้องนานกูไม่เห็นมีใครสนใจนี่แหละกูเองมานี่
เออ กู กูเองมานี่กูนี่แหละสนใจนะ
ใช่
เออ ไหนว่าทีมงานบล็อกสีเทพให้หน่อยดิ มองไม่เห็นว่ะ หาไม่เจอเนี่ย บางทีผมอาจจะแบบไม่ได้ส่งกลับอ๋อโอเคเจอแล้ว อ่า
จะยังจะยัง
ป๊อปด้วยอะไรด้วย
อ่าเป็นไง
อ่า
เป็นไง
โอเค ครับ โอ้ยสวยจริงๆด้วยสาวสวยโอโม
ครับ
เออ เป็นไงล่ะอ่ะนะครับว่ามาเลยดีกว่าวันนี้นะแอมมี่
แอมมี่ครับ
ครับแอมมี่ชื่อแอมใช่ไหมฮะ
ใช่ แอม
เออ
ถามคำเดียวก่อนเลยก่อนที่เราจะไปอย่างอื่นนะครับแอมมี่ครับ
อ่า
โสดหรือเปล่าครับ
โสดหรือเปล่าครับ
โสดครับ
โสดค่ะเป็นไงล่ะเย็ดเคได้แล้ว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  อ่ามา เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับในค่ำคืนนี้นะครับนะแอมมี่ครับแอมมี่
ที่
โสดใช่ไหมครับตอนนี้
คือคืนเนี้ย คือวันเนี้ยที่แค่มาเปิดตัว
อ่า
นะครับไม่รู้ว่า
แอมมี่รู้ยังว่าใครขึ้นมาจีบแอมมี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเออ
อย่างนั้นเลย
รู้ยังรู้ว่าไอดีไหนยังรู้ป่ะรู้ป่ะ เออ
พี่โบ๊ทสั่ง
ไม่รู้นะครับ
มาตัดน้ำ
นี่เลยครับไอดีตัวแดงครับเดี๋ยวอยู่ไหนวะพี่โบ๊ทอยู่ไหนวะ นะครับ DJ โบ๊ทนะครับ DJ โบ๊ท1980ครับส่องไปเลยครับคนนี้เลยครับ เออ พี่โบ๊ทเปิดกล้องดิ
เปิดเปิดแล้วแหลกมันแหลก
อ๋อเปิดแล้วมาแลกโอเคนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แอมมี่ส่องไปแล้วใช่ไหมฮะ แอมมี่ส่องไปแล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้ครับ อันนี้ครับไม่ต้องคาดหวังเรื่องหน้าตา
เออ เออ
นะฮะแต่ผมจะมาแบบไอ้ แจ๊ดอ่ะจะมาร้องเพลงเผื่อกูได้บ้าง
อ่า
ทำไมกูร้องเพลงไม่ได้เหรอ
เออ ทำไมผมส่องพี่ไม่ติดวะพี่โอ๊ต
เออมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้พี่ก็ค้างไปรอบนึงแล้วนะเว้ย
เออ ส่องไม่ติดนะเนี่ย เออ นะ
นะโอเคครับน้องครับหนึ่งซิงเกิลสำหรับพี่นะค่ำคืนนี้พี่ร้องเพลงจีบน้องนะแต่น้องจะคบหรือไม่คบพี่ไม่เป็นไรนะครับขอให้จีบน้องก็พอโอเคป่ะ
อ่า เออ
ทำไมเสียงกูมัน แอคโคเข้าหูอะตอน
ฮะ
มันแอคโคเข้าหูอะ
แอคโคเข้าหูเหรอ
เออเข้าหูอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ตอนเปิดลำโพงใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละไอ้ลำโพงตอนน่ะมันเข้ามาในหู headphone พี่อีกทีนึง
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าวร้องมาเลย
โอเค ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความฝัน และเห็นใจที่มันง่ายได้ไม่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้ เธอเป็นอย่างฉัน คนสองคนนั้นมีอะไรคล้ายกัน แต่เจอ กับ ลองคิดดู เธอรอผู้ชาย สองคน ที่รอผู้ ฝัน คนที่พร้อมจะหลับตา และพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชาย เฮ้ยกูร้องไม่ได้ว่ะมือกูสั่นไอ้สัสของจริง
มือสั่น ทำไม ทำไมพี่เห็นน้องแอมมี่เขาแล้วมือสั่นเลยครับแค่นี้มือสั่นเลยเหรอ
นะ
โอ้ย
กูเปิดแอร์เกินไป
อ้าวเปิดแอร์เย็นไป
อีบ้า
โอ้นึกว่าตื่นเต้น
อันนี้
คือ
นี่มันอะไรกูเนี่ยเหี้ย
เออเปิดแอร์เร็วแรงเกินไปสรุปแล้ว นึกว่าตื่นเต้น
เออว่ะ เฮ้ยดีเจบ้าไปแล้วเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ย
เออ อ่ะนะครับ
เอา ไม่เป็นไรครับนี่ครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึงแล้วกันพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทชอบอะไรในตัวของสาวท่านนี้ครับ
พี่ ครับ ครับชอบอะไร
เออประทับใจอะไรเห็นเขาครั้งแรกประทับใจสุด ยังไงอะไรยังไง
อ๋อก็คืออะไรนะครับ ก็คือส่องเข้ามาห้องใช่ไหมเมื่อกี้พี่ออกไปใช่ไหมพี่แล้วพี่ก็ส่อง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 ไล่คนนู้นคนนี้ดู
อ่า อ่า
แล้วแบบพี่ส่องเขาปุ๊บใช่ไหมพี่ก็ไอเอ็มเว้ยปุ๊บ เขาตอบกลับ
เขาตอบกลับเลยเว้ย แสดงว่า มีหนุ่มๆมาเองไปไม่เยอะ
แล้วพี่ก็ลองพิมพ์ห้องดู
อ่ะฮะ
พี่ลองห้องดูว่า โสดปะครับจีบได้ปะเขาก็ตอบกลับมาเลย
เออเขาก็ตอบกลับเลย
เขา
คือ
อ๋อเขาไม่จริงเหรออ๋อโอเคโอเค
คือประทับใจตรงนี้เลยใช่ไหมเป็นอย่างแรก
ใช่ใช่คือเขาไม่ยิงอ่ะเออเขาบอกว่าเวลากูพิมพ์ไอเกี่ยวกับแบบจีบได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยกูจะโดนเงียบลอยกระทงหายไปหมดไง
อ่า <laughs> จะโดนเงียบลอยกระทงหายไปหมดนะ
เขาก็แบบนี้กับทุกคนอ่ะโอ้โหแม่งพี่กูแต่ละคน
อ่าฮะ
ไม่สนับสนุนน้องเลย
อ่านะครับพี่โบ๊ทวันนี้เนี่ย
เอาแค่
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกสำหรับ สาวท่านนี้บ้างครับน้องกับน้องแอมบ้างครับ
น้องครับ ดูดูกันไปครับที่ไม่ยังไม่ต้องการคำตอบอะไรทั้งนั้นครับส่วนเรื่องตัวหนงตัวหนังอะไรนะครับปอนครับต้องครับไว้ครับ พี่จัดครับ
พี่จัดเองครับ เออเลี้ยงเลี้ยงด้วย
อันนั้น ตั๋วหนังพร้อมอาหารกี่มื้อครับ
ตั๋วหนังเนี่ยถ้าเกิดไปเนี่ยเลี้ยงคนจัดด้วยใช่ไหมครับ ฮะ
เก่าเก้าจัดไปครับ
อ้าวถ้าเกิดพี่ได้ไปเดทกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเออ
ต้องดูแลดีๆเขานะเฟ้ยแสดงว่าพวกมึงหมายกันไว้เยอะเลยสิใช่ไหมเนี่ยปากกันใหญ่เลยเนี่ย
อ่าฮะอืม
สายเออยังไม่ได้ถามน้องเลยน้องอยู่แถวไหนวะ
นะ อยู่แถวไหนครับแอมมี่ครับแอมครับอยู่แถวไหนครับ อืมอืม อยู่แถวไหนเอ่ย
ใต้ฟ้าบนดินหืม
สุขุมวิทค่ะอ๋อไม่ใกล้ไม่ไกลสุขุมวิทนะ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยใกล้เจอเว้ย
เออ เอ้ยใกล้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 ๆไม่ไกลมาก เออสุขุมวิท
อันพี่แซคพี่แซคครับด้วยเคารพครับมึงลงครับพี่แซคมึงความเคารพครับนะครับมึงนั่งลงพี่แซค
พี่แซคครับนั่งลงก่อนครับพี่ครับ โปรดนั่งลงก่อนครับ เออแหมเขาจีบมีแฟนเป็นตัวเป็นตนซะหน่อยอะไรหน่อย
แซค
นั่งลงก่อนครับ นะ
ผมเนี่ยไม่ต้องการตอบจากน้องเขาด้วยผมไม่รีบ
อ่า
ผมให้เวลาเป็นศีลดูดูกันไปก่อน ผมหวังว่าน้องคงจะออนเข้ามาในห้องพี่นะครับ
เออนะครับคือเขาเข้ามาในห้องทุกวันแหละใช่ไหมหลังจากนี้เนี่ย
นะครับ
นะ แอมครับหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยร้องเพลงให้คุณฟังไปแล้วแล้วก็พูดความรู้สึกของเขาไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
ผมถามแอมนิดนึงแล้วกัน
ก่อนไหม
ถามฝ่ายหญิงนิดนึงแล้วกันนะ
เอ้ยก่อนแม่ง นี่ เงียบ
อึ้ง
อืม
แล้ว ผมเชื่อได้เลยว่านะครับพี่ผมเนี่ยอาจจะเสียงอาจจะแบบตุ๊ดไปหน่อย แต่ว่าตัวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขา เป็นผู้ชายที่แบบ แมนมากอะไรมาก และอยากจะบอกว่า
เฮ้ยพี่เอแม่งเค้นนะดูเดี๋ยวพี่เอแม่งเค้นคำตอบนะดูในหน้าห้องพี่เออะเฮ้ยพี่เออย่าพึ่งดิที่หมาย
นะ
สองคนแล้วเว้ยอดแดกเลยเนี่ย
และจะบอกว่า <coughs> ถ้าเกิดคุณได้คบกับพี่ชายผมเนี่ยคนนี้เนี่ยนะครับคุณจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก
ครับ
จริง
ครับ
อันนี้เรื่องจริง ผมจะบอกไว้ตรงนี้เลยจริงๆ เพราะว่า
ยังเนี่ย
อยากจะบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาผิดหวังว่าจากความรักเนี่ย มานานมากอะไรมากจนเขาตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกว่า
มีเหตุผลเหตุผล
ท้อแท้ใช่ไหม เออ
ปอน ปอนพูดไปไป
นะนะครับยังไงก็ลองเนี่ยรับเขาเข้าไปในพิจารณาในหัวใจแอมดูแล้วกันนะครับเนาะ
ปอนเออปอนตบมือใช้ได้
เออ พี่โบ๊ท
ทั้งปอน
ถ้าเกิดได้ไปเดทกันเนี่ยเลี้ยงข้าวกูด้วยนะ
In their tongue, he is Dovahkiin.
โอเคนะ ถ้าเกิดได้คบกันจริงๆอะไรอย่างนี้โอ้มาในรายการแบบศาลาคนเน่าในช่วงของนายแอดชงอะไรอย่างนี้ เออ นะครับอ่ะนะครับถามนิดนึงแล้วกันนะครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับ แอมครับ คือผู้ชายคนนี้เนี่ยส่งความรู้สึกดีๆให้คุณแล้วเนี่ยคุณมีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายคนนี้บ้างครับ ถามแอมนิดนึงถามแอมนิดนึงเออถามแอมนิดนึง แอม แอมเขายังไม่ตอบมา
กูก็ลุ้นหน้าดูเลยคำตอบอยู่ไหนวะหนูเป็นเลสเบี้ยนค่ะกูตกใจเลย
เออ คำตอบเขายังไม่มาเขาไม่ได้ยินผมเปล่า
ผม
เออ คือรู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับที่แบบ
ดูพี่ตุ้ย พี่ตุ้ย
ถามนิดนึงถามนิดนึงความรู้สึกตอนเนี้ยรู้สึกไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตามเป็นกระเทยค่ะ
คือถ้าเกิดให้จะให้ผู้ชาย คือถ้าเกิด ผู้ชายคนเนี้ย กูจะพูดยังไงดีวะ เอาเป็นว่าพี่โบ๊ทมึงอยากจะพูดอะไรกับน้องบ้างพูดไปเลย
อ่ะ เอางี้
อ่ะ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรว่าวันนี้เรารู้กันแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ ค่อยว่ากันห้องของพี่โบ๊ทแล้วกันโอเคป่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยว หลังจากที่เราค่อยไปเดี๋ยวพี่กับเขาเคลียร์กันในชั่วโมงของพี่แล้วกัน
อ๋อพี่กับเขาเคลียร์กันในชั่วโมงของพี่แล้วกัน ทำไมพี่ไม่ให้จบในชั่วโมงนี้เลยล่ะ
เพราะว่าเคลียร์ตอนนี้เดี๋ยวพี่ตุ้ยคงไปให้พี่แน่เลยมึงน่าจะไม่รอด
<laughs> น่าจะไม่รอด เออนะ
รู้สึกดีๆให้
เออครับ
งาน นี่คือจุดต้นในจุดนี้นะ
ถามนิดนึงว่าถามแอมนิดนึงว่ามีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายคนนี้บ้างครับ คือเขาได้แสดงความจริงใจของเขาออกมาแล้วเนี่ยก็คือแบบมาจีบคุณหน้าใหม่เลยนะคือมันไม่ใช่อะไรที่แบบง่ายๆที่แบบมาจีบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอืม
นะ แบบ
มีความรู้สึกไงครับ
ใจ
ถามนิดนึงแล้วกัน รอคำตอบกันเยี่ยวเหนียวอึ้งไง อึ้งแค่นั้นเองเหรอไม่มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้างเลยเหรอแบบเออ อืม
เขาอึ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเตรียมอ้วกแล้วมึงใจเย็น
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอยากจะบอกบ้างเลยครับเออไม่มีอะไรอยากจะบอกผู้ชายคนนี้บ้างเลยเหรอที่แบบเขาแบบอุตส่าห์แบบแสดงความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยแบบขึ้นมาแบบจีบเราหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆครับ ง่ายๆดูนี่อะไรวะ
ฮะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ให้เวลาเขาคิดหน่อย แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งพี่ปอน เออไม่แห้วหรอกแหมเออ อืมนะ
แกเอาไม่รบกวนเวลาแล้วเป็นเวลาของพี่ตุ้ยเขา
ได้ค่ะได้ค่ะตอบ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 
ได้
มา
โอเค
เดี๋ยวเนี่ยเรารอคำตอบเขาอยู่นะเนี่ยเออจริงๆลุ้นมากเลย พี่ขอไปหลับก่อนแล้วกัน ก็อาจจะไม่ปิดตัวเองนะคะแต่ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะพี่โบ๊ทเออ เป็นไงล่ะมีลุ้นมีลุ้น
อ่า
มีลุ้น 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 อยู่ที่พี่แล้วล่ะจะไปสานต่อหลังไมค์อะนะพี่โบ๊ทนะโอเคนะ
โอเคครับขอบพระคุณมากเลยนะครับในจุดนี้นะครับขอบพระคุณ
ครับ
ที่น้องก็โอเคนะ
ครับ
ก็โอเคนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะนะครับจบไปกับสายชงของเรานะฮะสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับนะ วันนี้ขอไม่รับสายแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลยเวลาพี่ตุ้ยมามากนะครับในชั่วโมงนี้นะฮะ เออเลยมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วอะไรแล้วเราสมทบกันอะไรกัน ยังกล้าพูดอีกเหรอ เฮ้ยไม่รับแล้วไม่ต้องโทรมาแล้วไม่ต้องโทรมาแล้วไม่รับแล้วไม่รับทุกสายเลยไม่ต้องโทรมาแล้ว โอเคไหม นะครับยังไงก็ฝากกับแฟนเพจศาลาคนเน่าไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เราจัดกิจกรรมนะครับ แชร์คลิปนะครับแจก โค้ดกันเหมือนกันนะครับในเรื่องของแฟนเพจศาลาคนเน่านะครับยังไงเข้าไปแชร์กันแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับที่แฟนเพจของศาลาคนเน่านะครับ ตาม ลิงก์ที่ขึ้นอยู่หน้าห้องเลยแล้วกันนะครับเนาะ ฝากเข้าไปกดไลค์กันด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องราวของการส่งความรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะในค่ำคืนนี้นะสำหรับทุกสายที่ โทรเข้ามานะครับแล้วก็ <coughs> นะครับมาเล่าประสบการณ์กันในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยว หลังจากจบงานเพลงนี้นะครับเดี๋ยวไปอยู่ต่อกับพี่ตุ้ยเลยแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้ผมไปแล้วล่ะนะครับบ๊ายบายทุกๆ user เลยนะครับ